ดีครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ป .3 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนนะครับฝึกอ่านคำ แล้วก็ นะครับ ถือว่าเป็นทำแบบฝึกหัดนะครับ ท้ายบท ที่ 28 ของหนังสือมานะมานีป .2 นะครับวันนี้เดี๋ยวจะให้ทัพทีม มาช่วยในการ เติมตัวอักษรที่หายไปให้เป็นคำที่มีความหมายนะครับ ก่อนอื่นมันมีแถมมาข้างบนนะครับ ก็จะต้อง ตอบให้คุณครูนะครับบางทีนักเรียนทัพทีมอาจจะตอบไม่ได้คุณครูก็จะช่วยถือว่ามาเรียนตรงนี้
สองข้อ
กับคุณครูได้เลย เอาเลยนะ
อ่ะค่ะ
ไม่กลัวปิติ ตอบ จุดจุดแน่นคำตอบคำพูดของคนที่ จริงจังเขาเรียกว่าพูดอะไรแน่นมาคู่กับคำว่าแน่น
พูด
หนักแน่น
ใช่เนี่ย
เอาเขียนหนักลงไป
นอน
หอหีบก่อนหอนำนอหอนำนอหนู พอนอหนูเสร็จไม่หันอากาศ ไม่หันอากาศแล้วก็กอไก่
สระอะ
สระอะนั่นแหละแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเป็นไม่หันอากาศเพราะว่ามีกอไก่สะกด ใส่กอไก่ นักเรียน ทัพทีมต้องลบตรงนี้ออกนะให้มาอยู่ตรงระหว่าง ขีดออกไม่เป็นไรขีดออกให้มาอยู่ระหว่างนอหนูกับกอไก่ พร้อมทั้งทำท่า ควักปืนยิงและทำเสียงปืนด้วยเพื่อนเพื่อนพากัน หัวจุดๆขำปิติคำว่าขำมาคู่กับคำว่าหัว
เลาะ หัวเราะ หัวเราะ
เราะเราะเขียนเหมือนเงาะนะครับ สระอนะครับ เป็นที่เขียนสระเอลงไปก่อนสระเอลงไปก่อน พอเขียนสระเอเสร็จแล้วก็รอเรือ พอรอเรือเสร็จแล้วก็สระอา สระอาเสร็จแล้วก็สระอะ นี่คือ สระอันนี้ไม่ใช่ไม่หันอากาศนี่ไม่ใช่ต้องขีดออกสระอะโดยของแท้ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็ใส่ตรง
มันก็ต้องสองอันใช่ไหม
สองอัน นี่ก็จะจบ ตรงนี้เพราะว่าเนื้อเรื่องมันยังไม่ได้ทำมานะเราก็ได้รู้ว่าปิติเขาอยากจะเป็นทหารนะอันนี้นะแล้วก็ทำท่ายิงปืนอะไรอย่างเงี้ยแหละประมาณนี้ทีนี้แบบฝึกหัดของเรานะครับจะมาใส่ตัวอักษรให้เกิดเป็นคำอย่างเช่น สไลด์คอควายแล้วก็มีไม้เอกข้างบนใส่อะไรจะเป็นคำ
หอหีบ
ไม่ถูกต้องเลยถ้าหอหีบต้องเป็นคำควบกล้ำตรงนี้ก็เป็นใส่รอเรือลงไปเป็นใคร่ จะใคร่ลงเรือใบเคยอ่านไหม ใส่อะไรลงไป
มอม้าได้ไหมอ่ะ
โม่โม่ปูนใส่มอม้าได้ โม่ปูน ถ้าเราคิดมอม้าแล้วเราคิดมอม้าไปอีกได้ไหม
ไม่ได้
ได้เหมือนกัน ลองใส่ดูซิมันจะเป็นอะไร มอแอแมไม่โทแม้แม้ว่าอะไรอย่างนั้นนะแต่อันนี้ ใส่มอม้าอีกมันก็จะไม่มีความหมายที่ดีเท่าไหร่หม้ออย่างเงี้ยมัน
ออ่างได้ไหม ใส่
อ่อได้อยู่อ่อ ได้ แล้วทีนี้เลือกหามาใส่ได้จะเป็นคำที่มีความ
กิ่ง
ไอ้นี้จะมาช่วยใช่ไหมใส่กอไก่เป็นกิ่งใส่ได้มีความหมายชัดเจนตัวนี้ล่ะ
มออามาเมงมาไม่โทม้ามาได้
เป็นผ้า
ม้าได้ให้ม้าก่อน
ไหม
สลับกันก็ได้ ไอ้มิวคิดสิ สระอุงองูไม่เอกแต่ว่าจะเอาอะไรใส่ ก็คิดสิกอไก่ขอไข่คอควาย
มุ่งได้ไหม
ได้มุ่งได้
มอม้า อันนี้ก็จะ
ไหนลองโอ้ยง่ายๆเอง
อันนี้ นอหนู
นาโอเคไปทำนา อันนี้
ต่อเต่า
เต่าก็เป็นคำว่าเต่าโอเค
อันนี้ก็จะ
อันนี้
ยายได้ไหม
ขออายอขาย
ขาย
ให้ขายให้คำว่าขาย ตอบมาหลายอันแต่เวลาเราไปทำแบบฝึกหัดเอาไม่เหมือนตัวนี้ก็ได้ใช่ไหมอันนี้
ค่ำ
ค่ำคอควาย ได้นะ
อันนี้ก็จะเป็น
ลองใส่สิ
อันนี้
สระอัวนะนี่มันเป็นสระอัวนะนี่ เวลาเรา
ควงได้ไหม
ควงได้ควง
ควงคอหวย
ตัวนี้เป็นสระอะแต่ว่ามีดอเด็กสะกดสระอะก็กลายขึ้นมาเป็นไม้หันอากาศ
วัน ต้องวัน เป็นวัน
ไม่ใช่วันมันเป็นดอเด็กสะกดใส่วอแหวนไปเป็นอะไร
วัน
วัด
ที่พระอยู่
วัด
วัดลงไป
อันนี้ก็จะเป็น
นี้ตลาดอะไร ที่ วันอังคารบ้านเราอะ
ต่อ
ต่อ
ตลาดอะไร
ตลาดวันอังคาร
อันนี้ก็
ไม่เคยไปตลาดนัดหรอ
เฮ้ย
ก็ใส่สิ ใส่นอนหนูลงไปสิ จะเอาอะไรอีก
เอา
ทำแบบฝึก
ดอเด็กได้ไหม
ตัด ตัด
ตัดก็ได้ดอเด็กก็ดัดก็ได้
ตออะ ตออะ
ต่อไปข้างล่าง
อันนี้ก็จะ
นออะนอนัน
ใส่ ได้
นัน
นั่น
ขันได้ไหม
ได้ไก่ขันไง
อันนี้ก็คือ
นี่ก็จะเป็น
อะไร
กอ
อีก
คัน
อะนอกันกัน
ให้กันให้กันส่วนคันก็เดี๋ยวค่อยเอา แล้วไปเขียนของเราเองอะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือนออะงอนัง
นางก็ได้นางไม่ใช่หนังถ้าหนังก็มีหอนำ
นัง
อันนี้ก็จะเป็น
หอ อะงอหัง
หังหังได้หออ่างอหัง หามาอีกคำสุดท้ายคำสุดท้าย
มออะงอมัง
อ่างได้ไหม
อังอ
อ้าวทำไมมันมัวมัว
อัง
อะไรนะ
ออัง
อัง
อังคารอะไรอย่างเงี้ยนะได้อยู่
อ
โอเคอ่ะแบบฝึกหัดหน้านี้เป็นหน้าที่1ของบทที่28หนังสือมานะมานีก็มีเท่านี้แล้วครับก็เสร็จแล้วขอบใจนักเรียนที่มาช่วยและฝึกหัดกับคุณครู
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นะครับ ไม่เป็นไรนะครูต้องได้บอกหลายคำอยู่นะไปฝึกอีกเยอะๆนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ